เรื่องครับ ผมโป คุณไม่รู้หรอผมใช้แบบเต้นกราฟอ่ะมีคนบอกว่าแบบตบผู้เล่นใหม่พูดมากจังวะ ก็แบบก็ก็โหนะครับ โหนะ ผมโหนะครับ แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
One down with us.
คุณหนึ่งหนึ่งกับผมปะล่ะไอ้ยหยอกเล่นนะหยอกเล่น คือผมก็หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมทำไมครับเราตลกครับคุณจริงจังอะไรหรือคุณตบปากแตก โอ้โหลูกซองเว้ย
ไม่ตายวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูถามจริงอะใครก็สอนยิงลูกซองพันเมตรวะ
กระสุนหมดแล้ว
No charges left.
โอ้ยก้าวอย่านะก้าวก้าวก้าว
ซิกแซก ซิกแซก
โอ้ยก้าวก้าวแม่งโหดว่ะ
ชิบหาย
โอ้ยก้าวอย่า โอ้ยก้าวแม่งสึกแต่โอ้
แตก
ย
แตก